เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจง ทำความสงบเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องกัน ทำใจของเราให้สงบทำกายของเราให้สบาย วาง หยุดดับความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยวอย่าไปบังคับลมหายใจ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆกายของเราก็มีความรู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราชัดเจน เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสร้างความรู้ตัว ซึ่งก็หายใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นตั้งแต่เกิด ในหลักธรรมท่านเรียกว่าความรู้ตัว ถ้าเรามีความรู้สึกรับรู้ที่ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ เพราะเราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน แล้วก็สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าปัจจุบันธรรม ความรู้ตัวทั่วพร้อม ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาการหายใจเข้าหายใจออกเป็นอย่างไรลึกลงไปเราก็รู้ความปกติของใจของเรา ลักษณะของใจที่สงบลักษณะของใจที่ปราศจากกิเลส ลักษณะของใจที่ คลายออกจากความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม อันนี้สำหรับบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียร ที่ต่อเนื่องกันจริงๆถึงจะเข้าใจถึงจะเข้าถึงตรงนี้ ส่วนมากก็มีแต่จะไปนึกเอาไปคิดเอา อันนั้นเป็นแค่เพียงแผนที่ เราจงมา สังเกตทำความเข้าใจบ่อยๆมันสังเกตมันวิเคราะห์เราบ่อยๆตั้งแต่แต่ละวันตื่นขึ้นมาเราขาดตกบกพร่องอะไร ลักษณะของสติความรู้ตัวเป็นลักษณะอย่างไรเราต้องสร้างขึ้นมา แล้วก็สร้างให้ต่อเนื่อง จิตของทุกคนนั้นเป็นบุญ จิตของทุกคนนั้นฝักใฝ่ในการดับทุกข์ หาทางหลุดพ้น ยิ่ง แสวงหาเท่าไหร่ก็ยิ่งปิดกั้นตัวเอง เพราะว่าไม่ใช่แนวทาง แนวทางนั้นคือการเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปสังเกต เข้าไปแยกเข้าไปสังเกตจนรู้เท่าทันจนจิตของเราคลายออกจากขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามเราต้อง ให้รู้ชัดเจนว่าอันนี้คือลักษณะของสติความรู้ตัวลักษณะของจิต แต่ส่วนมากคนทั่วไปจะใช้ปัญญาใช้ความนึกคิดที่เกิดจากตัวจิตเกิดจากอาการของขันธ์ห้า เขาเกิดอยู่ตลอดเวลาเขาเลยไม่นิ่งบางทีเขาก็เป็นธาตุของอารมณ์ธาตุของกิเลส บางทีบางครั้งบางคราวเขาก็สงบอยู่ แต่เราขาดการสร้างความรู้ตัวแล้วก็ให้ต่อเนื่องเรารู้จะเอาไปใช้ เอาไปวิเคราะห์ ก็เลยมีตั้งแต่ปัญญาของโลกียะปัญญาของสมมุติปัญญาของโลกเขา อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติ ในหลักธรรมแล้วเราต้องสร้างความรู้ตัวเข้าไปสำรวจเข้าไปหมั่นพร่ำสอนใจของตัวเราเองตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนหลับนั่นแหละ จนใจของเรารู้เห็นตามความเป็นจริงแยกรูปแยกนามทำความเข้าใจกับภาษาโลกภาษาธรรมได้นั่นแหละ เราก็รู้จักละกิเลสออกจากใจของเราแต่ละวันใจของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่านมีความลังเล ใจของเรามีความโลภความโกรธมีความอิจฉาริษยาหรือว่ามีความยินดียินร้ายเราก็รู้จักแก้ไข ปรับปรุงตัวเราเองตลอดเวลาอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสทุกคนมีโอกาสทุกคนมีบุญ จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มี โอกาสได้สร้างบุญมาดีทีนี้เราก็มาศึกษามาค้นคว้า ทุกคนได้ปฏิบัติธรรมกันมาก่อน ตั้งแต่เกิด เปลี่ยนแปลงมาจากเด็กเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการศึกษาได้รับการเรียน มีความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดี ผ่านการผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมามากต่อมาก แล้วก็จนได้รับทำการทำงานมีความรับผิดชอบ อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติอยู่ในระดับของสมมุติ ในระดับของหลักธรรมแล้วเรามาเดินปัญญามาเจริญสติมาสร้างความรู้ตัว จากหนึ่งครั้งสองครั้งจากน้อยๆนี่แหละรู้กายรู้ตัวรู้กายแล้วก็รู้จิต จนจิตของเราคลายออกจากอาการของความคิดตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงเข้าใจในเรื่อง การเดินปัญญาแยกรูปแยกนามรอบรู้ในกองสังขารของตัวเราเองรอบรู้ในทวารทั้งหกของตัวเราเองรอบรู้ในโลกธรรม ไม่หลงไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไปทุกข์เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆทำความเข้าใจกับภาษาธรรมภาษาโลก แนวทางนั้นมีอยู่แล้วพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผยให้พวก สัตว์โลกได้เดินตาม ก็คือพวกเรานี้แหละ ท่านได้ค้นพบเรื่องของ <coughs> หลักของอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐ การดับทุกข์การละทุกข์ การทำความเข้าใจการดำเนิน ชีวิตให้ถึงจุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน ทำอย่างไรเราถึงจะถึงตรงจุดนั้นเราก็เดินตามคำสอนของท่าน โตกันทุกคน มีความเข้าใจกันทุกคนทีนี้จะเดินถึงจุดหมายปลายทางจะละกิเลสได้หรือไม่ก็ขึ้นกับตัวของเรา แต่ละวันตื่นขึ้นมาความรับผิดชอบของเราการขวนขวายการสร้างการทำการศึกษาค้นคว้า เรามีสติปัญญาที่จะเข้าไปวิเคราะห์กายของเราวิเคราะห์ใจของเราได้ต่อเนื่องแล้วหรือยังถ้ายังก็พยายามทำนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา ทุกคนก็ เกิดมา ร่วมโลกเกิดมาเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันมีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกันทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งพระทั้งชีทั้งโยม ทรัพย์ภายนอกเราก็ทำทรัพย์ภายในการเจริญสติการเจริญปัญญาการแยกรูปแยกนามการละกิเลส อันนี้เราต้องศึกษาค้นคว้าทำความเข้าใจ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยทีเดียวเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาว่ากายของเราเป็นยังไงใจของเราเป็นอย่างไร ภาระหน้าที่การงานของเราเป็นอย่างไรเราขาดตกบกพร่องอะไรเราที่จะควรแก้ไข ก็ให้รีบแก้ไขตัวเราเองขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ ไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยวันเวลาทิ้งจะไปแก้ไขเวลาโน่นแก้ไขเวลานี้ในหลักธรรมท่านให้แก้ไขอยู่ปัจจุบันทั้งภายนอกทั้งภายในคำว่าปัจจุบันธรรมคือทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก จนกว่า จิตของเราจะหมดจดจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆจนกว่าจิตของเราจะหลุดพ้นนั่นแหละไม่หลุดพ้นวันนี้ก็ต้องหลุดพ้นในวันพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ก็เดือนหน้าปีหน้าถึงไม่หลุดพ้นจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้า เพราะจะเป็นอุปนิสัยติดตามตัวเราไปแต่ละวันตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราก็ดูว่าตื่นขึ้นมาแล้ว สติของเราตั้งมั่นหรือเปล่าเรามีความเกียจคร้านหรือเปล่าเรามีความขยันหมั่นเพียรเรามีความรับผิดชอบเรามีความเสียสละต่อส่วนตัวต่อส่วนรวมหรือไม่หรือเอาตั้งแต่งอมืองอเท้า กายของเราก็หนักใจของเราก็หนักหนักตัวเราเองแล้วก็หนักคนอื่นหนักสถานที่ เราต้องหัดวิเคราะห์ช่วยเหลือตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นมองบนมองล่างมองกลางใจของเราอยู่ตลอดเวลา เราก็จะอยู่กับสมมุติอย่างมีความสงบความสุข ไม่ได้ปล่อยปละละเลยไม่ได้ปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา เรามีโอกาสได้เปิดให้สถานที่ได้เปิดให้การเวลาได้เปิดให้กับพวกเราทุกคนในชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้างเราต้องหัดวิเคราะห์ ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย เราก็ต้องวิเคราะห์กายของเรายังอาศัยปัจจัยสี่อยู่อาศัยการอยู่การกินการขบการฉันอาศัยที่หลับที่นอนที่พักที่ บริบูรณ์ที่สบายเราก็ต้องทำ เราต้องทำเราต้องดูแลต้องรักษา แล้วก็ ถึงวาระเวลาเราก็ได้วางหมดได้วางทุกสิ่งทุกอย่างเราก็วางขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี่แหละแม้แต่เรื่องการเจริญสติความรู้สึกตัวเป็นอย่างไรเราต้องพยายามสร้างขึ้นมาทำความเข้าใจ การได้ยินได้ฟังได้อ่าน ทุกคน ได้ศึกษาตรงนี้กันมาเต็มเปี่ยมการละกิเลสการขัดเกลากิเลส เราก็ต้องพยายามเอานะอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งมีอะไรเราก็ช่วยกัน ช่วยกันทำจากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็แทบจะไม่มีทุกวันก็ช่วยกันมาไม่ใช่ว่าช่วยกันมาวันหนึ่งวันเดียว ช่วยกันมาเป็น10เป็น20ปีกว่าจะได้มาเป็นสถานที่น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรม จากรุ่นต่อรุ่นจากรุ่นต่อรุ่นส่งต่อกันมาพวกเราก็มาสร้างมาสานต่อ สำนักงานหน่วยงานโน้นบ้างหน่วยงานนี้บ้างมาช่วยการช่วยงานทั้งเด็กนักเรียน ทั้งนักศึกษาเราเรียนต่างๆทั้งนักศึกษาต่างๆก็มาช่วยกัน มาวัดมาปฏิบัติมาขัดเกลากิเลสมาละความเกียจคร้าน สร้างความขยันหมั่นเพียรฝักใฝ่สนใจสำเนียก ทั้งภายนอกทั้งภายในความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ใช่ว่า รักสะอาดแต่ชอบสกปรกเราต้องพยายามขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบที่สูงรับผิดชอบต่อตัวเรารับผิดชอบต่อส่วนรวม ยิ่งเข้ามาบวชเข้ามาศึกษาเข้ามาค้นคว้า เรารู้จักหน้าที่ของเราได้ดีแล้วหรือยังเราทำหน้าที่ของเราได้ดีแล้วหรือยัง ก็ต้องสำรวจตรวจตาดูให้ เต็มรอบ ก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทางเราก็จะอยู่ ไปอยู่ที่ไหนก็มีตั้งแต่ความสุข ไม่ได้ ทุกข์ ก็ได้แก้ไขตัวเราเองตลอดเวลาทางคณะของคุณโยม จิ๋วก็มาถึงวัดของเราก็ให้ถือเสียว่ามาอยู่บ้านตัวเรานะมาอยู่บ้านของเรามีอะไรก็ให้ช่วยกันทำ คนขยันหมั่นเพียรไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ลำบากมาถึงก็รีบช่วยกันอันโน้นบ้างอันนี้บ้าง ญาติโยมผู้หญิงของเราก็ ไปช่วยกันทุกอย่างภายในวัดช่วยกันได้เลยทางครัวก็ไปช่วยกันทำไปช่วยกันทำให้ เก่งให้เต็มรอบทุกอย่างอย่าไปเก้อไปเขินให้ละอายในสิ่งที่ควรละอายให้กล้าหาญในสิ่งที่ควรกล้าหาญ ไปอยู่ที่ไหนก็จะ มีตั้งแต่ความสุขไม่ได้เก้อเขินเป็นผู้กล้าหาญอาจหาญได้ตลอดเวลา ทั้งพระทั้งโยมทั้งชีทั้งฆราวาสของเราก็ช่วยกัน หลวงพ่อก็ภูมิใจในสิ่งที่ผ่านๆมา ก็ขอขอบคุณทุกคนขอบใจทุกคนเอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเป็นตอนนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันนะ